ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ EnglishAroundYou ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธินสนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ EnglishAroundYou ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะ วันนี้พบกับดิฉันชนกนาถจีนศรีทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ รายการของเราออกอากาศทุกวันพุธ แล้วเราจะอยู่ประจำในเวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 วันนี้รายการของเรานำความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ เรื่องแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนนัดค่ะ ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ในการเลื่อนนัดนะคะ เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมารับฟังกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ What about ประโยคนี้นะคะ เราจะตามด้วยวันหรือเวลาค่ะ เช่น What about Monday? What about Monday? แล้ววันจันทร์ล่ะ นะคะ ก็คือถามว่าแล้ววันจันทร์ล่ะคุณว่างไหม ในที่นี้นะคะ เราอาจจะสะดวกเป็นวันจันทร์นะคะ ก็เลยถามเขานะคะ โดยใช้ what about นะคะ และตามด้วยวันหรือเวลาก็ได้ค่ะ ค่ะ ประโยคในการเลื่อนนัดต่อมานะคะ Can we fix another time? Can we fix another time? ขอเลื่อนเป็นวันอื่นได้ไหม และอีกประโยคนึงนะคะ ประโยคนี้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ Can we make another time? Can we make another time? เรานัดกันเวลาอื่นได้ไหม และประโยคเลื่อนนัดนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ Could we meet on Saturday instead? Could we meet on Saturday instead? เรานัดเจอกันวันเสาร์แทนได้ไหม คำว่า instead นะคะ แปลว่าแทนค่ะ หรือนะคะ เราอาจจะบอกว่าเรานัดเจอกันที่อื่นแทนได้ไหม ในที่นี้นะคะ เราอาจจะไม่สะดวกที่ที่บุคคลนั้นนัดเรานะคะ เราก็เลยขอเลื่อนนะคะ บอกว่าขอเป็นที่อื่นค่ะ Could we meet at another place instead? Could we meet at another place instead? เรานัดเจอกันที่อื่นแทนได้ไหม และอีกประโยคนึงนะคะ ที่เราสามารถใช้เลื่อนนัดได้ค่ะ Would next Monday be alright? Would next Monday be alright? แล้วถ้าเป็นวันจันทร์หน้าล่ะจะได้ไหม ค่ะ และอีกประโยคนึงนะคะ ที่สามารถใช้พูดเลื่อนนัดได้เหมือนกันค่ะ I would much prefer Friday if that's alright with you. I would much prefer Fridays if that's alright with you. ฉันอยากจะนัดวันศุกร์มากกว่าถ้าคุณว่างนะ ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ การใช้ in case ค่ะ in case นะคะ แปลว่าในกรณีที่ค่ะ หรือแปลว่าเผื่อว่าก็ได้ คำว่า in case นะคะ เป็นคำสันธานค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า conjunction ค่ะ คำว่า in case นะคะ เป็นคำสันธานนะคะ เพื่อบอกเหตุผลและก็บอกสาเหตุในภาษาอังกฤษค่ะ สรุปนะคะ คำว่า in case ค่ะ เป็นคำสันธานนะคะ ใช้เชื่อมประโยค2ประโยคเข้าด้วยกันค่ะ อีกหนึ่งประโยคเนี่ยจะเป็นแสดงการกระทำนะคะ และอีกหนึ่งประโยคเนี่ยก็จะแสดงเหตุผลค่ะ เป็นการแสดงการกระทำและก็อีกประโยคนึงแสดงเหตุผลค่ะ in case นะคะ ใช้นำหน้าประโยคที่แสดงเหตุผลหรือว่าสาเหตุค่ะ และ in case นะคะ ใช้เพื่อระบุเหตุผลหรือสาเหตุของการกระทำที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ การใช้ in case ค่ะ ที่แปลว่าในกรณีที่นะคะ หรือแปลว่านะคะ เผื่อว่าค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ I will not go to my office by my car in case it snows. I will not go to my office by my car in case it snows. ฉันจะไม่ขับรถไปออฟฟิศในกรณีที่หิมะตก It snow นะคะ ก็คือความเป็นไปได้ค่ะ ว่าหิมะเนี่ยมันอาจจะตกนะคะ ส่วน I will not go to my office by my car ประโยคนี้นะคะ เป็นเงื่อนไขที่ตั้งขึ้นจากความเป็นไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การใช้ประโยค in case นะคะ ที่เป็นคำสันธานนะคะ Take your hat in case it is sunny. Take your hat in case it is sunny. ใส่หมวกของคุณในกรณีที่แดดแรง เพราะฉะนั้น in case ในประโยคนี้แปลว่าในกรณีที่ก็ได้นะคะ ตัวอย่างการใช้ in case นะคะ ที่เป็นคำสันธานนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ I put the keys here in case I forget. I put the keys here in case I forget. ฉันใส่กุญแจไว้ตรงนี้ เผื่อว่าฉันลืมนะคะ in case ในที่นี้ก็อาจจะแปลว่าเผื่อว่าก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งประโยคตัวอย่างนะคะ My mother put a cake in my handbag in case I was hungry. My mother put a cake in my handbag in case I was hungry. แม่ของฉันเนี่ยใส่เค้กไว้ในกระเป๋าของฉัน เผื่อว่าฉันจะหิว ค่ะ และ 5 ประโยคนะคะที่ควรรู้ก่อนไปสัมภาษณ์งานค่ะ ในที่นี้นะคะก่อนไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเราก็มี 5 ประโยคตัวอย่างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะคะเตรียมก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์งานค่ะ ประโยคแรกนะคะจะเป็นการบอกจุดแข็งของตัวคุณเองค่ะ เมื่อเราไปสัมภาษณ์งานนะคะ เราต้องบอกจุดแข็งของตัวเราเองนะคะ ว่าเรามีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ เราจะใช้รูปประโยคนะคะ I am นะคะ แล้วก็ตามด้วยคุณลักษณะค่ะ และนะคะเราอาจจะมีคุณลักษณะนะคะ2อย่างก็ได้นะคะ บอกข้อดีของเราค่ะ ก็คือจะเป็น I am ตามด้วยคุณลักษณะ และก็ตามด้วยคุณลักษณะค่ะ โดยใช้ and เชื่อมนะคะ เช่น I'm diligent and independent. I'm diligent and independent. ฉันเนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็ทำงานคนเดียวได้ค่ะ อันนี้ก็คือบอกข้อดีของเราค่ะ ต่อมานะคะ การบอกจุดอ่อนของเราค่ะ อันนี้ก็บอกจุดอ่อนนะคะ เราก็จะใช้ประโยคนะคะ I might be a little bit แล้วตามด้วยคุณสมบัติค่ะ เช่น I might be a little bit serious. I might be a little bit serious. ฉันเนี่ยเป็นคนที่จริงจังเกินไปหน่อย ค่ะ ประโยคนี้ก็ใช้บอกจุดอ่อนนะคะ I might be a little bit นะคะ แล้วตามด้วยคุณสมบัตินะคะ ที่เป็นจุดอ่อนของเราค่ะ และประโยคที่ 3 นะคะ บอกทักษะนะคะ ในด้านต่างๆค่ะ เราจะใช้ประโยคนะคะ I have strong นะคะ แล้วก็ตามด้วยทักษะค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า skills นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้บอกว่าเราเนี่ยมีทักษะพิเศษนะคะ มีความสามารถเฉพาะตัวในด้านต่างๆอะไรบ้างนะคะ I have strong ตามด้วยทักษะและตามด้วยคำว่า skills ค่ะ เช่น I have strong interpersonal skills. I have strong interpersonal skill. ฉันเนี่ยมีทักษะในด้านการประสานงาน ในที่นี้นะคะก็คือใช้บอกทักษะพิเศษความสามารถเฉพาะตัวของเราค่ะ และประโยคที่ 4 นะคะ การมีความรู้ในเรื่องที่เราที่จำเป็นต่อตำแหน่งงานนั้นค่ะ ถ้าเราจะไปสมัครงานนะคะ เราก็ต้องนะคะมีความรู้ในเรื่องที่เราจำเป็นต่อตำแหน่งงานที่เราจะไปสมัครค่ะ เราจะใช้ประโยคนะคะว่า I have knowledge in และตามด้วยความรู้เรื่องค่ะ เรื่องที่เราจะบอกนะคะว่าเรามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เช่น I have knowledge in Microsoft Excel. I have knowledge in Microsoft Excel. ฉันเนี่ยมีความรู้เรื่องโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ และนะคะประโยคที่ 5 ค่ะ ผู้สัมภาษณ์นะคะ ก็อาจจะถามแล้วว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะ เราก็อาจจะตอบให้ดูดีนะคะ โดยนะคะ ผู้สัมภาษณ์นะคะจะถามเราว่า What are you looking for a new job? Why are you looking for a new job? ใช้ why นะคะ Why are you looking for a new job? ทำไมถึงได้หางานใหม่นะคะ เราก็นะคะตอบเข้าไปนะคะแบบดีๆนะคะว่า I'm looking for a better opportunity. I'm looking for a better opportunity. ดิฉันเนี่ยนะคะก็มองหาโอกาสที่ดีกว่าค่ะ ก็คือหาอะไรที่ดีกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังนะคะ พักฟังเพลงเพราะๆต่อจากทางสถานี แล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ EnglishAroundYou ค่ะ
รายการ EnglishAroundYou สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ EnglishAroundYou แล้วนะคะ ทางคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะ ในช่วงที่ 2 ของรายการเรายังคงนำเนื้อหาสาระดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะกันที่คำบุพบทค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะเราจะเรียกว่า prepositions คำบุพบทนะคะเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำนาม หรือคำสรรพนามเข้าด้วยกันค่ะ หรือนะคะเราจะใช้เพื่อเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆของประโยค ในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการใช้ prepositions of time ซึ่งจะเป็นการเลือกใช้คำบุพบทที่มีการเชื่อมโยงไว้กับเวลาค่ะ บุพบทตัวแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ จะเป็นการใช้ on การใช้ on นะคะ จะใช้นำหน้าการบอกวันหรือวันที่ หรือนำหน้าคำว่า weekend นะคะ ซึ่งแปลว่าสุดสัปดาห์ค่ะ สำหรับ American English ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ เราจะใช้ on นำหน้าวันค่ะ She usually sees her family on Sundays. She usually sees her family on Sundays. เธอมักจะเจอกับครอบครัวของเธอทุกวันอาทิตย์ และตัวอย่างต่อมานะคะ เราจะใช้ on กับนำหน้าวันที่ค่ะ His birthday is on January the 1st, 1987. His birthday is on January the 1st, 1987. วันเกิดของเขาคือวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2530 และเรามาดูการใช้ on กับ weekend กันนะคะ We will go shopping on the weekend. We will go shopping on the weekend. เราจะไปช้อปปิ้งในวันสุดสัปดาห์นี้ ค่ะ และคำบุพบทอีกหนึ่งตัวที่เรามาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ก็คือ in ค่ะ เราจะใช้ in นะคะ เพื่อนำหน้านะคะ เดือนนะคะ ใช้ in นำหน้าฤดูกาลก็ได้นะคะนำหน้าปีก็ได้ค่ะ หรือช่วงเวลาต่างๆของวันนะคะ เราจะใช้ in นำหน้าช่วงเวลาเช้า ช่วงเวลากลางวัน หรือช่วงเวลาเย็น หรือนะคะจะใช้นำหน้าเพื่อบอกช่วงเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคนะคะ ประโยคแรกคือการใช้ in นำหน้าเดือนกันค่ะ He is going back to his country in March. He is going back to his country in March. เขาจะกลับประเทศในเดือนมีนาคม ค่ะ และเรามาดูนะคะการใช้ in กับฤดูกันค่ะ He always go to the beach in summer. He always go to the beach in summer. เรามักจะไปชายหาดในฤดูร้อน และการแต่งประโยคการใช้ in กับช่วงเวลานะคะ We had three meetings in the morning. We had three meetings in the morning. เราประชุมไป 3 ครั้งในตอนเช้า ในที่นี้เราใช้ in the morning นะคะ ก็คือใช้ in กับช่วงเวลาค่ะ และบุพบทนะคะ อีกหนึ่งตัวที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ คือการใช้ at ค่ะ การใช้ at นะคะ เราจะใช้เพื่อบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ หรือนำหน้า night นะคะ เพื่อบอกเวลากลางคืนค่ะ หรือนำหน้า weekend นะคะ สุดสัปดาห์นะคะสำหรับ British English ค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เราจะใช้ at นะคะนำหน้าเวลาค่ะ I have my appointment with John Jedgels at 10:30 a.m. I have my appointment with John Jedgels at 10:30 a.m. ฉันมีนัดกับจอห์นตอน 10 โมงครึ่งค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ เราใช้ at นำหน้า night นะคะ เวลากลางคืนค่ะ We are going to Chinatown at night. Do you want to join? We are going to Chinatown at night. Do you want to join? เราจะไปไชน่าทาวน์กันตอนกลางคืนนะ คุณอยากจะไปด้วยหรือเปล่า ค่ะ และบุพบทต่อมานะคะ ที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ คือการใช้ since since ใช้นำหน้าเวลาตอนหนึ่งในอดีตค่ะ เพื่อบอกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงไหน และเพื่อสื่อว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเรื่อยมาถึงตอนใดตอนหนึ่ง หรือถึงปัจจุบันค่ะ ตัวอย่างประโยคการใช้ since นะคะ I haven't seen my cousin since July last year. I haven't seen my cousin since July last year. ฉันไม่ได้เจอญาติฉันเลยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว since หมายว่าตั้งแต่นะคะ ค่ะ อีกหนึ่งประโยคตัวอย่างค่ะ She has lost contacts with her son since spring. She had lost contacts with her son since spring. เธอเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับลูกชายเลย ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ และบุพบทอีกหนึ่งตัวที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ คือบุพบท for ค่ะ for นะคะ จะใช้นำหน้าเพื่อบอกจำนวนเวลาค่ะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประโยคนั้นน่ะเกิดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้ for กับเวลากันนะคะจำนวนเวลาค่ะ I haven't eaten anything for 12 hours. I haven't eaten anything for 12 hours. ฉันไม่ได้กินอะไรเลยมาเป็นเวลา 12 ชั่วโมงแล้วนะ หรืออีกหนึ่งประโยคตัวอย่างนะคะ กับการใช้ for นะคะ แล้วตามด้วยจำนวนเวลาค่ะ This class is going to last for an hour. This class is going to last for an hour. คาบเรียนนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ และคำบุพบทนะคะ อีกหนึ่งตัวที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ คือคำว่า ago ago ใช้ตามหลังเวลา เพื่อบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ว่ามันเกิดขึ้นไปนานเท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกับการใช้ ago กันค่ะ I ran into my boss 3 days ago at a restaurant. I ran into my boss 3 days ago at a restaurant. ฉันบังเอิญไปเจอเจ้านายที่ร้านอาหารเมื่อ 3 วันที่แล้ว ก็คือใช้บอกสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ว่าเกิดขึ้นไปนานเท่าไหร่แล้ว ในประโยคนี้ก็คือเกิดขึ้นเมื่อ 3 วันที่แล้วค่ะ ค่ะ และคำบุพบทที่น่าสนใจนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ คือคำว่า before และ prior to ค่ะ before และ prior to นะคะ มีความหมายว่าก่อนหน้าค่ะ ใช้นำหน้าเวลาหรือเหตุการณ์เพื่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าเวลาที่ว่านี้ค่ะ ตัวอย่างประโยคการใช้ before ก่อนนะคะ She went to bed before midnight. She went to bed before midnight. เธอเข้านอนไปแล้วตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน ค่ะ และการใช้ prior to นะคะ ซึ่งใช้นำหน้าเวลาหรือเหตุการณ์นะคะ เพื่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าเวลาที่ว่านี้ค่ะ ก็คือแปลว่าก่อนหน้านะคะ She needs to prepare yourself prior to the interview. She needs to prepare yourself prior to the interview. เธอต้องเตรียมตัวก่อนไปสัมภาษณ์นะ ค่ะ และบุพบท to ค่ะ การใช้ to นะคะ เป็นการใช้ในสำนวนการบอกเวลาค่ะ เช่น It's a quarter to ten. It's a quarter to ten. อีก 15 นาทีจะ 10 โมงนะ ซึ่งก็คือ 45 นั่นเองค่ะ นะคะ 45 และการใช้ from ค่ะ ใช้ในการบอกช่วงระยะเวลานะคะ เพื่อบอกว่าเหตุการณ์นั้นน่ะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช้คู่กับ to นะคะ หรือเราอาจจะใช้คู่กับ to ได้ด้วยนะคะ เพื่อบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และจบลงเมื่อไหร่ค่ะ ตัวอย่างประโยคแรกเราจะใช้ from นะคะ I'm moving to a new flat from now on. I'm moving to a new flat from now on. ฉันจะย้ายไปแฟลตใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ค่ะ และอีกประโยคตัวอย่างนะคะ เราจะใช้ from และ to นะคะ เพื่อบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และจบลงเมื่อไหร่ค่ะ Some employees take leave from Monday to Wednesday. Some employees take leave from Monday to Wednesday. พนักงานบางคนเนี่ยลาหยุดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูนะคะ การใช้ past นะคะ ซึ่งเป็นคำบุพบทนะคะ เป็นสำนวนในการบอกเวลาเหมือนกันค่ะ เช่น It's already half past nine. It's already half past nine. ความหมายก็คือผ่าน 9 โมงเนี่ยไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ค่ะ และการใช้ till หรือ until ค่ะ การใช้บุพบท till หรือ until นะคะ ใช้เพื่อนำหน้าเวลานะคะ เพื่อบอกว่าเหตุการณ์ที่กำลังพูดถึงนั้นเนี่ย จะเกิดขึ้นจนถึงตอนไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างการใช้ till กับ until กันนะคะ We have to wait until tomorrow to get the feedback. We have to wait until tomorrow to get the feedback. เราต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เพื่อดูว่าผลตอบรับเนี่ยจะเป็นยังไง หรือการใช้นะคะ till ค่ะ They will stay at that hotel from Friday till Sunday. They will stay at that hotel from Friday till Sunday. พวกเขาเนี่ยจะพักที่โรงแรมนั้นตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์ ค่ะ และนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก edufirst นะคะ school.com ค่ะ และเพจ English Online และ Wall Street English นะคะ วันนี้นะคะรายการของเราค่ะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการ EnglishAroundYou ได้ใหม่ในวันพุธหน้า ช่วงเวลานะคะ เที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ออกอากาศด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ดิฉันชนกนาถ จีนศรีและทีมงาน ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในค่ำคืนนี้ค่ะ
รายการ EnglishAroundYou สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ